คราวนี้ยินดีต้อนรับเป็ดดำจ้า 1 2 3 4 5 6 แล้วก็มีเป็ดขาว7ตัว 8 ตัว ยินดีต้อนรับเป็ดดำสู่สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกนะคะ คราวนี้เราก็จะมีเป็ดดำเหมือนอีกาแล้ว เป็ดมันคงงง ที่นี่สวนเกษตรตั๊กแตนยินดีต้อนรับนะจ๊ะเป็ดดำ สมาชิกใหม่5เอ้ยไม่ใช่5ตัวสิ7ตัวนะคะ เป็นเป็ดดำ6ตัวแล้วก็เป็ดขาว1ตัวจ้ะ เพราะเขามาจากปัตตานีกันจ้า อ้าว มี พ่อเป็ดกับพี่ชายเป็ด มาตามยินดีต้อนรับซะด้วย คุยกันให้รู้เรื่องนะ ต้องอยู่ในคอกเดียวกันแล้วล่ะ ทักทายกันดีๆนะจ๊ะ โอ้โหสื่อภาษากันดีจริง อ่ะ คุยกันอีก ปล่อยให้เป็ดเขาคุยกันแล้วกันนะคะ ตั๊กแตนคงต้องขอตัวไปให้อาหารบรรดาสัตว์ก่อนละ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ